สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
เวิ่นเว้อ
เรากลับมา react วง BGYO นะคะ
BGYO
วงฟิลิปปินส์ของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ใช่
ชื่อเพลงว่า BestTime ซึ่งเป็นเหมือนเป็นประกอบซีรีส์ He Into Her เนอะซีซั่น 2
ใช่ ใช่ซีซั่น2ซึ่งเพลงแรกเนี่ยมันใช้ชื่อว่า He Into Her เลยใช่ป่ะ ถ้าจะไม่ผิด
น่าจะไม่ผิดนะ
ก็คือเราก็ได้ทำไปแล้วสามารถไปย้อนดูกันได้ค่ะทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราจะอันนั้นให้ลิงก์ให้เนาะ
อ่ะอย่ารอช้าค่ะไปดีกว่า อันนี้น่าจะปล่อยมา
สักพักแล้วแหละ
นาน นานอยู่ เพราะมีคนมาขอแบบเยอะมาก
ใช่ ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนน่ะ
อันนี้มันไม่ขึ้นจริงๆ คือถ้ามันขึ้นอ่ะเราก็จะรู้ไง แต่อันนี้มันไม่ขึ้น
ใช่
เขาน่ารักดีเนาะ
แต่ดูอีกแล้วนะ มีซับปะ
อาจจะมีนะ เคยร้องเพลงไทยแล้วมีซับไทยให้หน่อยไม่ได้หรอวะ
มันจะซับอัตโนมัติอะอ๋อดีโอ้
โอ้โห
โอ้ย
หล่อมาก
หล่อหล่อจริง
โอ้โห
โอ้อืมรู้สึกว่า
ชุดนักเรียนคือหล่อมากอ่ะ
ดูหล่อขึ้นมากกว่าเดิมอีกอะ
เห็นไหมอย่างที่บอกว่ายิ่ง comeback ยิ่งปล่อยเพลงคือทุกคนจะยิ่งหล่อยิ่งดูดีขึ้น
อืม อื
โอ้โห
ม โอ้แรงมาก
แรงถึงได้บอกไงว่าชุดนักเรียนคือแบบดีมาก
ด้วยความที่เป็นสูทด้วยเนาะ
เออเครื่องแบบดูแบบฝรั่งอะโรงเรียนอินเต่อร์นานาชาติอะไรเงี้ยเออโอ้
ใช high school มีความแบบ American boy นิดนึงนะมีความแบบเหมือนดูซีรีส์แบบ
ใช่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 เหมือนเคยเห็นภาพที่แบบตัดมาอะไรเงี้ย
อินเตอร์หน่อย เหมือนซีรีส์ฝั่งยุโรป
อาจจะด้วยว่าเขามีความแบบได้รับไอ้นี่ป่ะอารยธรรมแบบ
อืม
มาด้วยอะไรเงี้ยมันเลยให้ความรู้สึกอย่างนั้นอะ
อืม
น่ารักอ่ะ
แพรวพราวจัง เนาะ โอ้ อืม
โอ้หล่อมาก
แรงแรงมาก damage แรงมาก
โอ้ มีภาพตอนเด็กของพวกเขา
อืม
คิดถึงช่วงเวลานั้นใช่ไหมแบบ
ช่วงเวลาที่ดีอืม
มอง อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนกลับมาโรงเรียนป่ะแอบเข้ามาในโรงเรียน
ใช่ แบบเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็กลับไปโรงเรียนแล้วก็ภาพเมื่อกี้ที่เราได้ดูก็คือเหมือนเป็น flashback กลับไปช่วงนั้น
ใช่
ว่าแบบมีความสุขสนุกสนาน
ใช่ช่วงเวลาที่ดีตอนที่แบบอยู่ด้วยกั่นอะไรประมาณนี้เออว่ะพวกเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะ
ใช
เดา
มึงอันเนี้ยชัดเจนไม่ต้องอะไรมากอันเนี้ยชัดเจน
ติดเนาะอันนี้ไม่มีอะไร
เออนั่นแหละเพลงดีค่ะทุกคนเพลงเพราะ
ใช่
แล้วก็หล่อมาก
ชุดนักเรียนคือหล่อแบบหล่อมากๆอ่ะ
ตอนเขาใส่ชุดสูทที่เป็นนักเรียนคือดูดีมีาก
ด จริงก็คือใครที่ยังไม่เคยฟังหรือยังไม่รู้จัก BGYO นะต้องแบบไปดูอ่ะ
ใช่ต้องแบบลองไปฟังดูนะคะอาจจะแบบลองฟังเพลงนี้หรือแบบเพลงอื่นๆเพราะว่าเพลงของ
ใช่ เพลงก่อนก่อนใช่
BGYO อะ
เพราะ
ก็เพราะทุกเพลงเลยนะ จริงๆ He to Her อะตอนซีซั่นแรกที่เป็นชื่อเพลงนั้นเลยก็คือก็เพราะเหมือนกัน
ก็เพราะใช่
ก็นั่นแหละค่ะใครที่ยังไม่เคยฟังต้องลองไปฟังดูนะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย